ทีนี้ทุกคนก็เลยมาดูที่แผ่นศิลา แผ่นศิลามีคำหนึ่งที่บอกว่า
ครับ
ใครเอาไปขอให้ตกนรก
ดังนั้นภาพจากหน้าจอที่จัดแสดงอยู่ข้างบนข้างหน้าเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นภาพที่เป็น real time นะไม่ได้เป็นภาพถ่ายเอาไว้
เรียลไทม์ ใช่ฮะเพราะว่าเหมือนเป็นกล้อง
ครับ
วงจรปิดแหละพูดง่ายๆแล้วก็ตัดภาพให้ดูว่าข้างในเป็นอย่างไร
ครับ
ประวัติศาสตร์ที่ทรงคุณค่าคือเรื่องราวของผู้คนและสถานที่ ที่ผูกพันกันและกันผ่านกาลเวลา ยิ่งนาน ยิ่งประทับใจ
เวลาพิสูจน์ทุกสิ่ง 6 ทศวรรษซีคอน
ในพระอุโบสถเนี่ยนอกจากสิ่งต่างๆที่พระอาจารย์ได้พาเราชมแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นช้างม้า พระประธานหรือแม้กระทั่งพระรูปของสมเด็จพระสังฆราชที่มีลักษณะเป็นแบบ realistic นะครับมีสิ่งหนึ่งที่ผมสนใจเป็นพิเศษก็คือภาพถ่ายเก่า สมัยปี 2482 มั้งครับ ภาพถ่ายพระประธานเก่าแล้วเราสังเกตในภาพนั้นน่ะก็จะเห็นสิ่งสำคัญ2สิ่งก็คือ 1 พระนิละโลคันตราย 2 คือเชิงเทียนพระมหาวชิราวุธ เกิดอะไรขึ้นครับพระอาจารย์
ก่อนจะไปถึงเรื่องนั้นก็อาจจะเสริมอาจารย์เสงก่อนตอนเทปแรกเนาะว่าเกี่ยวกับศิลปะของพระศรีสันเพชรเนี่ยจะเป็นช่างเดียวกันกับในพระวิหารหลวงคือพระยาเทวารังสรรค์ ที่ท่านปั้นขึ้นนั้นก็เป็นศิลปะเดียวกัน
ฮะ
รัฐบาลถัดมาเรื่อยๆเนี่ยก็มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ตามลำดับ
อืม
ทีนี้ในคำถามที่อาจารย์บอกก็คือรูปนั้นเนี่ยจะปรากฏเห็นพระนิระโรคันตราย
อ่า
และเชิงเทียนมหาวชิราวุธ
ครับ
ซึ่งเป็น สิ่งที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านทรงพระราชทานให้กับพระอารามหลวงต่างๆซึ่งในภาพนั้นเนี่ย
อืม
คือเกิดขึ้นในวันที่สถาปนาสมเด็จพระวรรณรัตน์เฮงเขมจารีอธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุ
ครับ
ก็คือวันนั้นจะเป็นพิธีก็มีการปรากฏเห็นภาพ พระพุทธรูปนิระโลคันตราย
อืม
แล้วก็เชิงเทียนมหาวชิราวุธ
ครับ
ซึ่งปัจจุบันก็ เท่าที่สอบถามจากพระผู้ใหญ่เนาะ ก็ว่าณตอนนี้ก็ไม่เห็นปรากฏอยู่ที่วัดแล้ว
และอยู่ที่ไหนก็ไม่ทราบใช่ไหมครับ
ยังเป็นคำตอบที่ต้องหาต่อไป
ครับ
ยังหาคำยืนยันใดๆไม่ได้หรือหลักฐานไม่ได้ว่าหายไปนอกวัดหรืออยู่ในวัดแต่หาไม่เจอมุมใดมุมหนึ่งซึ่งไม่มีใครทราบคำตอบ
ครับ
นะอันนี้เป็นเกร็ดแถมนิดนึงแต่ในภาพนั้นเนี่ยเราไม่เห็นสิ่งอื่นที่เป็นเรื่องฮือฮาในช่วงที่ผ่านมาก็คือพระแสงราวเทียนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาคุยเรื่องนี้อีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ก็จะมีแค่เชิงเทียนพระมหาวชิราวุธ นะครับแล้วก็พระนิรโลคันตรายโอเคเครื่องบูชาอื่นก็ยังอยู่แต่สองสิ่งนี้ที่บอกว่ามีความสำคัญเพราะรัชกาลที่6เนี่ยท่านสร้างขึ้นมาเพื่อเฉลิมพระชนมายุท่านในการครองราชย์ครบ15 ปีเทียบเท่ารัชกาลที่2
ในส่วนของเชิญเทียน
ในส่วนของเชิงเทียน
อย่างพระนิรโคคันตรายเนี่ยก็สร้างหลังที่ท่านหายจากการป่วยพระราชทานให้กับ
โลก
พระอารามฝ่ายมหานิกาย
แต่หลังจากท่านสร้างทั้งสองสิ่งนี้เสร็จเนี่ย ท่านก็เสด็จสวรรคตก่อนนะฮะ ในปีนั้นเองนะครับการถวายจึงเกิดขึ้นในสมัยต้นรัชกาลที่7นะฮะก็ดำเนินการต่อนะครับแล้วก็แต่ที่ในส่วนของวัดมหาธาตุเราก็ไม่พบทั้งสองอย่างนี้แล้ว
ไม่พบเลย
จากพระอุโบสถของวัดนะครับเราเดินมาอีกอาคารหนึ่งซึ่งอยู่ข้างๆกันก็คือพระวิหารของวัดนะครับแล้วก็ เราก็ได้แขกรับเชิญพิเศษเลยที่จะมานำชมพระวิหารร่วมกันกับเราก็คือท่านพระครูสังฆวิชัยนะครับกราบนมัสการครับ
นมัสการครับ
เราอยากให้ท่านพระครูแนะนำว่า จุดเริ่มต้นเลยน่าจะเป็นที่หลวงพ่อหิน เนื่องจากน่าจะเป็นตัวที่เก่าแก่ที่สุด สิ่งหนึ่งรวมถึงศิลาจารึก
หลวงพ่อหินเนี่ย เป็นพระประธานของวัดสลัก ไม่เป็นพระประธานวัดสลักซึ่ง
อืม คือเป็นวัดเป็นพระประธานตั้งแต่ตอนก่อนที่จะสถาปนาในช่วงสมัยรัชกาลที่หนึ่งใช่ไหมครับ
เป็นในหลักฐานที่ศิลาแผ่นศิลาว่าที่
ครับ
ลง เรียกหลวงอินทภาสบาทจันทร์ไว้
ครับ
ครับ
ระบุพศที่ทำคือ2228
2228 ก็คืออยู่ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับ
ใช่
ปี 2228 นี่น่าสนใจอันนี้ผมขออนุญาตโยงไปถึงอยุธยานิดหนึ่งนะครับท่าน เป็นปีที่ทูตราชทูตจากฝรั่งเศสคือเชวาเลียเดโชมองเนี่ย
ครับ ครับ
ได้เข้ามาถึงอยุธยาแล้วก็ถวายพระราชสาร
ครับ
ซึ่งเราเห็นในภาพเขียนนะฮะถวายพระราชสารที่พระที่นั่งสรรเพชญมหาปราสาทที่อยุธยานะครับปีเดียวกันเลยกับ
ครับ ครับ
ศักราชที่ปรากฏอยู่ในศิลาจารึกซึ่งอันนั้นเป็นตัวบอกได้ใช่ไหมครับท่านว่า
เป็นคือเป็นดวงฤกษ์
ดวงฤกษ์
ประเดวงฤกษ์จะเหมือนบอกองศาลิปดาของดาวในวันนั้น
อ๋อคล้ายๆกับจารึกนี้เป็นเหมือนจารึกดวงชะตา
ดวงชะตา
ครับ
แต่เขาเรียกดวงอินทภาสบาทจันทร์
ถ้า
ไม่ถึงกับดวงมาใจสงคราม แต่เป็นดวงที่จะบอกความละเอียดถึงองศาลิปดาของดาวในวันนั้น
อ๋อก็คล้ายๆเหมือนถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือดวงเกิด
ใช่
ดวงเกิดของวัด
ใช่ใช่แต่เขาละเอียดกว่า
อ๋อครับผม แล้ว หลวงพ่อองค์นี้เนี่ยหลวงพ่อหินเนี่ยนะฮะก็คือเป็นพระประธานเดิม
พระ กรมพระราชวังวรเนี่ยตอนที่หนีพม่า มาเพื่อจะไปราชบุรีก็มา
ครับ
พักที่ คือหลบพม่ามาที่วัดนี้ แล้วก็ อธิษฐานต่อ พระประธานในพระอุโบสถว่าถ้าหลบหนีพม่าไปได้ก็จะมา สถาปนาให้ยิ่งใหญ่
ก็คือนั่นหมายความว่าพอถึงเวลาที่ท่านได้ขึ้นมาเป็นใหญ่เป็นโตขึ้นมาเนี่ยท่านก็ได้กลับมาที่วัดนี้
คือ ตอนที่พระองค์รับราชการกับพระเจ้ากรุงธนพระองค์สร้างวังอยู่ที่ วังน้ำพุ
ครับ
พอสถาปนาก็ มาสร้าง วังที่ ปัจจุบันที่เป็นธรรมศาสตร์
ครับ
ปัจจุบัน ก็ได้พาธิกรรม ที่ดินของวัดส่วนหนึ่งให้เป็นวังแล้วก็สร้างให้ใหม่รวมทั้งรื้อ สิ่งปลูกสร้างคือพระอุโบสถ
หลังเดิม
หลังเดิมออกแล้วก็ ยังไม่ได้ยกมาตรงนี้คือมันซับซ้อนนิดหนึ่ง
ครับ
ไม่แน่ว่ายกสมัยไหน
อ๋อ
แต่ว่า เป็นพระประธานแน่นอน
ก็คือหลวงพ่อหินเป็นพระประธานในก่อนหน้านั้นแล้วและหลังจากที่กรมพระราชวังบวรท่านเข้ามา
วัดตลาด
จัดการกับวัดตรงนี้นะฮะสถาปนาขึ้นมาใหม่ แล้วตอนนั้นก็คือมีการสถาปนาพระประธานองค์ใหม่ขึ้นมา
ครับคือท่านสร้างพระอุโบสถใหม่หมด รวมทั้งวิหารและก็บรมธาตุ
ครับ
ส่วนพระประธานเดิมของวัดตลักไม่ได้เอาขึ้นมาด้วยตอนนั้น แต่ว่าปั้นองค์ใหม่ องค์ใหม่นี่ปั้นพร้อมกับพระวิหาร
องค์ใหม่ก็คือองค์นี้ที่เห็นอยู่นี้นะครับ
องค์นี้
และที่เรียกว่าหลวงพ่อหินเนี่ยเพราะองค์เป็นหินเหรอครับ
นี่ท่าน
เป็น ก็เป็นศิลาแรง
ครับ
ศิลาแดง
ครับอ๋อ
ในหนังสือเขียนว่าศิลาแดง
ครับ
เรา
ก็เป็นก่ออิฐถือปูนนะไม่ใช่ถือปูน
ไม่ใช่เป็นเพราะว่าเป็นหินสามก้อน ต่อกัน
อ๋อ
สามก้อน คนที่เคยรู้นะแต่ว่าตอนนี้ก็
ก็ปิดทองทา
พอกปิดมาแล้ว
ปิดทองหมด ก็มีการอาจจะมีการฉาบเคลือบอีกทีหนึ่งแล้วก็ปิดทองนะฮะ
ใช่ใช่ ส่วนที่อีกสามองค์เนี่ย หลังจากสร้างวิหารเสร็จก็ รัชกาลที่หนึ่งก็ ให้รวบรวมพระจากหัวเมืองมาไว้ที่วัดโพ แล้วก็เลือกองค์ที่สวยไว้วัดโพ องค์อื่นๆก็ให้เลือกมาวัดมหาธาตุก็ได้มาสามองค์
สามก็หมายถึงสามองค์ที่เห็นอยู่นี้นะฮะ
สามองค์ ในสมัย อยุธยา
อยุธยา
อันนี้ลพบุรี
ครับ
แต่อันนี้ไม่แน่ใจว่าสุโขทัยหรืออะไร
ก็คือ1 2แล้วก็3นี่นะครับส่วนตัวพระที่เห็นเป็นประธานในวิหารนี่นะครับ
เป็นพระปั้นใหม่
ปั้นใหม่นะฮะ
ปั้นโดยพระยาเทวรังสรรค์
อ๋อโอเค
แล้วก็เป็นฝีมือช่างเดียวกับที่ปั้นพระประธานในอุโบสถ
ก็คือช่วงต้นรัตนโกสินทร์
ใช่สร้างพร้อมกัน
อ๋อ โอเคอันนี้ผมให้ข้อมูลเพิ่มนิดนึงนะฮะว่าในสมัยรัชกาลที่1นะท่านมีช่วงหนึ่งที่ท่านเสด็จไปที่เมืองเหนือแถวสุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรแล้วก็มีการเคลื่อนย้ายอัญเชิญพระพุทธรูปจำนวนมากเลยมาไว้ในพระนครนะฮะซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ที่วัดโพปัจจุบันก็ยังอยู่ในระเบียงรอบในวัดโพซึ่งในรายการเราเคยถ่ายทำไปแล้ว และส่วนหนึ่งก็มาไว้ที่วัดมหาธาตุนะฮะอย่างน้อยก็ปรากฏอยู่3องค์นี้
แต่สามองค์นี้วัดโพติดใจมากนะ
เพราะอะไรครับ
ทำไมสวยอย่างนี้วัดโพไม่เอา
ผมว่าน่าจะเป็นเพราะด้วยขนาด
ใช่
ของหน้า
บอกว่าตอนนั้นทำเป็นพระนักปกด้วยในประวัติวัดโพ
ใช่เพราะเป็นสามองค์ที่สวยมากงามมากนะฮะ
ก็พระวัดโพยังมาต่อว่าทุกวัน
แต่วัดโพก็มีเป็นพันองค์อยู่นะฮะ
องค์นี้ก็เลยมีเรื่องซับซ้อนนิดนึงตอนที่ พอรื้อ ก็รื้อ ตอนแรกไม่ได้ขึ้นมาตรงนี้ ถูกครอบอยู่ที่เจดีย์ จนสมัยรัชกาลที่3นะมาสร้างคณะสลักใหม่ ก็เลย ก็เหมือนจะก็มาเจอ พระองค์นี้ขึ้นแล้วก็ อีกองค์หนึ่งก็ไปอยู่วัด บางโคร อีกองค์นี้ก็เป็นพระประธานองค์เดิมก็อยู่ที่นี่ แต่ตอนที่ขุดลงไปเนี่ยจะเจอพระเก่าอยู่ชุด ซึ่งอยู่ใต้ฐาน
ใต้ฐานนะ
ที่อยู่ใน ก็มีความคิดรู้สึกกันว่าทำไม จะต้องเอาพระชุดเนี้ย มาสร้าง ไว้อย่างดี
ครับ
เพราะตอนที่ขุดไปเจอฐาน องค์ขุดองค์ออกก่อนนะ ยกองค์ออกก่อนนะขุดฐานออกก็เจอฐานโบสถ์ ฐานโบสถ์ก็เจอพระชุดนี้อยู่
อ๋อตอนที่จะสร้าง
ตอนที่จะรื้อมา
จะรื้อออกมา
รื้อมาแล้วเนี่ยไปเจอ
จากโบสถ์
รื้อมาแล้วก็ได้เห็นที่ฐานเนี่ยจะมีฐานอีก ชั้นหนึ่งก็เลยขุดดูแล้วก็เจอแล้วก็
ภาพ
ที่อยู่ในนี้ก็เป็นสภาพที่ ไม่ได้ ไม่ถูกฝัง หมายก็เหมือนว่าถูกสร้างเก็บไว้
เหมือนเป็นห้องเก็บเอาไว้ใช่ไหม
ใช่ในยุคนั้นนะน่าจะ ทีนี้ทุกคนก็เลยมาดูที่แผ่นศิลามีคำหนึ่งที่บอกว่า
ครับ
ใครเอาไปขอให้ตกนรก เพราะฉะนั้น พระทั้งหมดเนี่ย
ก็ยัง
ก็ไม่กล้าออก
อยู่ที่เดิม
คือถึง องค์นี้ย้ายตรงนี้มาใช่ไหม ก็ต้องเอาพระนั้นมาด้วย
ก็คือ พระที่เจออยู่ใต้ฐานพระเนี่ยก็คือ อยู่ในโพรงนี้นะฮะซึ่งปัจจุบันก็ยังเก็บอยู่ เพราะอย่างที่บอกว่ามีคำจารึกสาปแช่งไว้ว่าห้ามย้ายออกนะฮะ
ดังนั้นภาพจากหน้าจอที่จัดแสดงอยู่ข้างบนข้างหน้าเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นภาพที่เป็น real time นะไม่ได้เป็นภาพถ่ายไว้
เรียลไทม์ ใช่ฮะเพราะว่าเหมือนเป็นกล้อง
ครับ
วงจรปิดแหละพูดง่ายๆแล้วก็ตัดภาพให้ดูว่าข้างในเป็นอย่างไร
ครับ
ที่เศียรของพระเจ้าเศียรของพระพุทธรูปองค์เนี้ย
ครับ
ถ้าดูดีๆแล้วจะเหมือนก็เ
เป็นพระรูปทรงเครื่อง
ป็นมงกุฎ
ทรงเครื่อง
ใช่ไหมครับ
ไม่ ตรงนี้เป็น สำริดเพราะว่ามีสีเขียว
อืม
ครับ
แต่ทำไมที่เศียรนะ เศียรเนี่ย
ไม่มีแต่ที่องค์มี
ที่องค์มีเขาสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นทอง
อ๋อ
เพราะว่าสมกับคำที่เขา ชัดจารึกเหมือนแช่งไว้ว่า พระชุดนี้ มันเอาไปไหนไม่ได้
อืม
จะต้องอยู่ ต้องจะอยู่กับหลวงพ่อหินตลอด
อืม
คือต้องทำถึงทำอุโมงค์ไว้อย่างดี
ซึ่ง อ่า ซึ่งจาก
ฮัลโหล
พุทธลักษณะที่เห็นเนี่ยก็เป็นพระอยุธยาตอนปลายนะมีทรงเครื่อง
รายเดิม
พระทรงเครื่องก็น่าจะหลังปราสาททองลง
ครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลัง
สะทองลงมา
มานะครับ
มีอะไรวุ่นวายอยู่ก็เลยยังไม่ได้ดู
ก็ถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็นึกถึงพระพุทธรูปที่อยู่ในระเบียงคดเช่นวัดชัยวัฒนาราม
ครับ
หรือพระประธานใน
วัดหน้าพระเมรุ
วัดหน้าพระเมรุที่อยุธยานะครับ
ก็เลยคิดว่า สิ่งที่เนี้ยเพราะว่าเป็นพระชุดเนี้ย ถึงต้อง คนที่เอามาจากที่เอาย้ายมาจาก ที่เดิม ก็ต้องมาสร้าง ที่เก็บพระที่เก็บให้ดีให้ปลอดภัย
อืม
ครับ
คืออาจจะเป็นไปได้ว่ามีการย้ายมาไว้ที่นี่
ต้องย้าย
ต้องย้ายนะฮะ
อยู่แล้ว เพราะนี่ ถ้าเราดูตรงที่เป็นผนังเนี่ยเป็นคอนกรีตเนี่ย
ครับ
จะมีรัชกาลที่5
อืม
หรือ6ตอนนั้นสร้าง พระที่นั่งอนันต์ ก็ประมาณรัชกาลที่ 5แต่ทีนี้ก็เลยสันนิษฐานว่าตอนที่
อืม
คิดว่าตอนแรกขึ้นมารัชกาลที่3เนี่ยคงไม่ใช่
อ่า
เพราะตอนนั้นคอนกรีตยังไม่มี
ยังไม่มีคอนกรีตใช่ฮะ
เนี่ยคงมาสร้างทีหลัง หรือจะสร้าง ไม่มีประวัติแน่นอน
ก็คือพูดง่ายๆว่าจากข้อมูลที่เรามีตอนนี้ก็คือหนึ่งในศิลาจารึกสองคือตัวโพรงที่อยู่ใต้ฐานหลวงพ่อหินเนี่ย
ใช่ และสามวัตถุที่อยู่
แล้วก็รวมถึงปูนซีเมนต์ที่ฉาบ มันยังไปคนละทิศละทางกันว่าอายุเวลาจริง
ในการที่เข้ามาตรงนี้
ๆคือเมื่อไหร่
เมื่อไหร่
อ่า
แต่ว่าที่แน่นอนคือว่า ทำไมต้องทำให้ดีขนาด ที่ว่าเป็นก็เราก็ดูเห็นจะเหมือนเป็นการสร้างอย่างดีแข็งแรง
เหมือนเป็น คูหา
ให้เป็นแข็งแรงด้วย
ที่เป็น แข็งแรง
แล้วก็ไม่ได้เป็นฝังแบบว่าด้วยฝังดินอะไร
ใช่ฮะ
พยายามจะวางให้มันอยู่ในที่ที่ควรจะ
แต่ตอนที่เจอก็คือปลักหักพังแบบนี้แล้วนะฮะ
ก็อยู่อย่างนี้แหละตอนนี้
ซึ่งอันนี้ยังเป็นปริศนาที่จะต้องหาคำตอบต่อไป
ก็เลยคิดว่า อย่างเงี้ยวัดตลักก็ไม่ใช่สร้าง 2228
อาจจะหลังจากนั้น
มันแต่ก่อนนั้นเพราะว่าพระชุดนี้ว่า
ก่อนนั้นอีก
น่าจะเป็นลพบุรีไหม
ไม่ฮะถ้าดูจากทรงเครื่องเนี่ยผมคิดว่าอยุธยา
น่าจะเป็นอยุธยาเลยครับ
อยุธยาเหมือนกัน
ตอนปลายใช่ครับเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยพระทรงเครื่องยังไม่
ครับ
ก็
ปรากฏ
แล้วก็งั้นสงสัยต่อไปทำไม เนี่ยว่าพระชำรุดทำไมเอาไป
อืม
ไว้ทำไม ที่เจอที่ฐานที่ยกจากวัดตลักของวัดตลัก
ครับ
ก็ขุดไปจริงๆก็เจอพระชุดนี้อยู่
อืม
คงอ่านประกอบกับแผ่นดิลาบอกว่าใครเอาไปให้ตรงนรก
ก็เลยยังอยู่ตรงนี้ตลอด
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะ เป็นเรื่อง ทีนี้คนที่เขาดู แล้วก็ไปให้ช่างทองก็ดูมันมองไม่เห็นหรอกแต่ก็ดูว่า ความแตกต่างระหว่างสำริดกับทอง
ครับ
สำริดจะเป็นสนิมเขียว
สนิมเขียวใช่ฮะสีเขียว
แต่ทองเนี่ย
ที่เห็นตรงพระศอมาจนถึงพระอุระนะฮะคอมาถึงหน้าอก
ทำ แล้วทำไม พระเศียรนี้ทำไมไม่เป็น ไม่มี
อืม
สนิม
ใช่ครับท่านทีนี้ในพระวิหารแห่งนี้นอกเหนือจากสิ่งที่ท่าน แนะนำไปเนี่ยพระจากวัดโพธิ์ทั้ง3องค์ หลวงพ่อหินศิลาจารึกแล้วก็ใต้ฐานแล้วเนี่ย รวมถึงพระประธานแล้วเนี่ยตัวพระวิหารเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจผมสังเกตเห็นด้านนี้เป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์วิหารหลวง
จะให้ดูพระชุดเล็กนี่ก่อนนะ
อ๋อดูพระชุดเล็กก่อนนะฮะ
ก็องค์ ข้างล่างเป็นเลขพระ สิงห์สามเนี่ยเชียงแสนสิงห์สาม
สิงห์สามที่อยู่ล่างสุดเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ตรงนั้นคงเป็นสุโขทัยตะกวนอะไรใช่ไหม
อืม ไปใกล้
แต่นี่เป็นอู่ทอง
ถ้าโดยศัพท์ที่เรียกกันในวงการพระหรือตั้งแต่สมัยกรมพระยาดำรงก็จะเรียกพระสิงห์แบบนี้ว่าอู่ทอง
ทอง เรียกอู่ทองไม่ใช่เชียงแสน
เป็นอู่ทอง
อู่ทอง
นะฮะ อู่ทองก็เป็นชื่อสกุลพระที่กรมพระยาดำรงท่านประทานให้นะเพื่อเรียกพระพุทธรูปที่ท่านสันนิษฐานว่าน่าจะอยู่ในช่วงอยุธยาตอนต้นนะฮะซึ่งเป็นสกุลชื่อสกุลพระ สกุลเดียวที่นำมาจากชื่อพระมหากษัตริย์ เพื่อจะแยกออกจากพระก่อนหน้านั้นที่ท่าน หมายถึงพระเขมรนะอันนี้คือเป็นพระไทยนี้ ท่านก็เลยประทานคำว่าอู่ทอง นะคืออยู่ในช่วงต้นอยุธยานะฮะหลังจากนั้นเราก็จะไม่มีการเรียกชื่อสกุลช่างพระด้วยชื่อพระมหากษัตริย์อีกนะ อันนี้ในห้องนี้ทั้งหมดก็น่าจะเป็นของที่คนภายนอกถวายเข้ามาที่วัดนะฮะ ในหลายยุคสมัยมาเก็บไว้ที่ พระวิหาร
มีรูปภาพเก่า
แก้วเจรไนเป็นของนำเข้าหมด